เบิ่งพี่น้อง <coughs> งามบ่ คือบ้านเฮาบ่ คือยามเกี่ยวข้าวบ้านเฮาบ่พี่น้อง เฮือนน้อยๆ นั่น เบิ่งเด้อค่ะ เห็นบ่ค่ะ เฮือนหลังน้อยๆ แต่กี้บ่มีเด้อค่ะ แต่สมัยโควิดนี่เขาเลยมาปลูกเฮือนอยู่ ขนาดที่น้อยๆ เขาก็ยังมาปลูกเฮือนอยู่ หว่าง 2 อาทิตย์ที่แล้วเขายังมาปลูก ว่าอิหยังเกาะ เต็นท์ เต็นท์นอนอันกลางคืนแหม เต็นท์ปิกนิกแหมพี่น้อง นั่นล่ะ เดี๋ยวนี้เขามาปลูกเฮือนไว้ทั่วเลย แต่กี้บ่มีเด้ เนี่ย เฮือนหลังนี้แต่กี้บ่มี เดี๋ยวนี้มี เขาก็บางครั้งเขาก็เอาอันซื้ออันสาพลาสติกแหมพี่น้อง มาวางไว้ที่ทางอยู่สวนนี่ ก็พาลูกพาเต้ามาอาบน้ำอยู่นี่ โควิดเนาะ เขาก็บ่อยากไปอาบน้ำอยู่พุ้น นั่นล่ะค่ะ เลี้ยวลงไปสวยงาม เบิ่ง เอาฟืนมาไว้ มาซื้อเตาย่างมาไว้ เห็นบ่ ไปถ่าย่างเนื้อ เห็นบ่พี่น้อง เป็นตาม่วนบ่ <coughs> มีแต่สวนยายสาละบ่นั่น วังหันไทย เบิดแล้วเด้เพิ่น ต้นหมากแอปเปิ้ล ที่ถ่ายให้เบิ่งหมู่บ้านนี่แหละพี่น้อง เห็นบ่ ซูมให้เบิ่งใกล้ๆ ซูม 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 ใส่ ซูมได้ส่ำนี้แหละ เบิดแล้ว นั่นค่ะ เห็นหน่วยนะ ดกกากสาก เห็นบ่ เห็นบ่จ๊ะ ต้นนั้นก็เหลียวเห็นดอกอันหน่วยขาวจันทร์ผานอยู่ เห็นบ่ ที่เขาน้อยๆ หนึ่งเด้ ปกติบ่มี บัดนี้มาปลูกแค่น้อยใส่ แล้วก็เอาถังน้ำมาใส่ เห็นบ่ วันดีคืนดีเขาก็มานอนปิกนิกกันอยู่นี่ กินเหล้ากันอยู่นี่สบาย เขาบ่ต้องไปสระว่ายน้ำ ประหยัดงบ แล้วก็ประหยัดเรื่องโรคภัยไข้เจ็บด้วย นี่ล่ะค่ะ อัปเดตให้เบิ่ง อาจสิสั่นจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ